สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึง อ่าสำนักสงฆ์ป่าสร้างไพรนะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขนะของคุณแม่จันนะครับ ฝันว่าอาเจ้าปู่คำพันธ์นี่ขี่ม้าดำเข้าไปบอก ถึงในบ้านเลยนะครับ พี่น้อง ขี่ม้าดำเข้าไปบอกถึงในบ้านเลยนะครับ ขี่ม้าดำเข้าไปบอกแล้วก็คุณแม่จันว่า เพิ่นขี่ม้าแล่นผ่านแล้วก็ได้ถิ่ม อ่าใบลอตเตอรี่ถิ่มไว้ให้นะครับ แล้วก็คุณแม่จันก็ได้จับ ใบลอตเตอรี่แล้วก็วิ่งแล่นเข้าในบ้านเลยนะครับ พี่น้อง ครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาไปตามตัวเลขจากคุณแม่จันว่าที่แม่จันฝันนั่นว่าจะเป็นตัวเลขตัวใดนะครับ ขอกราบเรียนเชิญพี่ทุกท่านไปติดตามนำกันครับ ฝันว่าจังไดแม่แนวทางไปจังไดน้อแม่
โอ้ยฝันว่าปู่เฮานี่ล่ะเพิ่นขี่ม้าเขาเมีย
จ้ะแม่
มาผัดมาตัวใหญ่ๆมา
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็งามพร้อม
ครับ
จ้ะ
มา มาก็มาดำเนาะ
โอ้มาดำ
ค่ะแม่
มาดำมาสีดำ
นั่นบ่แม่
มาตัวสีดำที่แม่
สีดำค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ขี่เขาเมียล่ะไกลหน้าบ้านไปหั่นละ ก็เลยยืนอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะ
ค่ะแม่
เพิ่นก็ขี่ไกลไปฮอดป่าอ้อยแล้วเพิ่นก็เลย ก็เลยเลี้ยวเบิ่งก็เลยอ่ะ ปู่เป็นหยังคืออวยมากลับขึ้นมาเนาะก็เลยวาจั่งซี้
ครับผม
จ้ะแม่
พอดีอวยขึ้นมากะก็กายหน้าบ้านไปหั่นละก็ยืนอยู่หั่นละ
ค่ะ
อืม
กายไปประมาณจักว่านี่แหละก็เลย
จ้ะแม่
ก็เลยเห็นแต่กระดาษแล้วเพิ่นถิ่มลง
โอ้คุณทิมลงจากคุณ
อ๋อค่ะ
เพิ่นถิ่มกระดาษ
ขี่มามามันทิมยกกระดาษลงไหได้บ่แม่
จ้าเพิ่นถิ่มกระดาษลง เพิ่นถิ่มกระดาษลงให้ก็เลย ก็เลยย่างไปเอานะ
ครับผมย่างแผ่ว
ย่างย่างไปเอาก็เลยเอายกมาเบิ่ง
ครับผม
ยกมาเบิ่งก็เลยอ่ะ มันใบลอตเตอรี่ตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้เพิ่นทิมเป็นใบลอตเตอรี่ให้ได้บ่ครับผม
อ๋อ
ที่แรกก็เป็น ย่างไปเบิ่งแล้วว่าแม่นกระดาษ
เป็นเป็นกระดาษธรรมดาครับผม
ก็เลยไปจับเอา
จ้ะ ค่ะแม่
เอามาแล้วมานั่งเบิ่งยกขึ้นมันเพิ่นเป็นใบลอตเตอรี่
อืม
ก็เลยเบิ่งคักๆก็เลยเอ้า
ครับผม
ลอตเตอรี่นี่มันมีเลขตัวนี้ก็เลยว่าจังซี่
โอ้ ครับผม
จ้ะ
ปู่เพิ่นให้เลขบ่ก็เลยวาจั่งซี้ก็เลยเบิ่ง มันเพิ่นมีเก้าหกสามแล้วก็หนึ่งสามห้าค่ะ
เก้าหกสามหนึ่งสามห้า
จ้า
ตัวตัวนี้บอกคุณแม่ยกให้หมู่เบิ่งนะครับผม
ตัวนี้ล่ะนี่นี่ตัวนี้ล่ะ
ครับผม โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งกันนะครับ คุณแม่ฝัน อ่า ฝันว่า
เก้าหกสามหนึ่งสามห้านะคะคุณแม่
ที่ ครับผม
จ้า
เก้าหกสามหนึ่งสามห้าเด้อพี่น้องผู้ชม คุณแม่ฝัน
เออปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อปู่เอ้ยให้ได้สู่ผู้สู่คนเด้อ
คุณแม่ได้จักใบแล้วลอตเตอรี่ครับผมได้เพิ่มอีกว่าบางหันเห็นยืนซื้ออยู่
บ่ได้บ่ได้
เบิ่งเอาชัดเจนได้อพี่น้อง เก้าหก
บ่มีมัน
ที่ได้ใบหนึ่งนี่มีเก้าหก
อ่าหก อ่า เก้าหกสามหนึ่งสามห้าครับผม
เจ็ดหนึ่งสามห้าตี นะครับผม
อืม
อ่า ครับผม
มันบ่ได้อีกมันมันบ่ได้
ครับแม่จับโซ่อีกได้แม่
นี่ครับท่านผู้ชม เก้าหกสามหนึ่งสามห้าเด้อพี่น้องเด้อ ของคุณแม่ฝันเด้อ
เอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
ฝันว่าเจ้าที่เจ้าภูมิเพิ่นขี่ม้ามาครับพี่น้องผู้ชม
เอฟ ซีเฮา เก้าหกสามหนึ่งสามห้า
เอาอันนี้
อันนี้คุณแม่ฝันจ้าคุณแม่ฝันว่าเจ้าปู่มันขี่ม้าไปบอก
ฝันว่าปู่เพิ่นขี่ม้ากับเมีย
กับปูปู
เอาปูครับผม
ว่าปูอยู่นี่แหละครับว่าซั่น
เอาปูอยู่นี่
โอ้หกตัวได้ตัวนี้
ให้รางวัลที่หนึ่งได้เนี่ย
แต่ว่า แต่ว่ามื้อคืนลูกชายว่าจังซี่ล่ะลูกชาย
ครับให้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
โทรมาอีแม่ว่าซั่น
ว่า
ผมละฝันว่าอีแม่ถูกลอตเตอรี่สองล้านว่า
โอ
โอ้
ฝันมาถึงลอตเตอรี่ก็ได้
้
เก้าหกสามหนึ่งสาม
ความฝันพร้อม ตรงกับความฝันตัวนี้
ลูกชายฝันลูกชายฝัน
ลูกชายฝันว่าแม่ถูกลอตเตอรี่สองล้าน
ครับผม
จ้า
อ๋อค่ะ
ฝันอยู่เกาหลีบ่ได้โทรมาเมื่อคืนนี่ล่ะ
จ้ะแม่
ก็เลยอั่น
ครับผม
ยกมือนำลูกหั่นล่ะ
ครับผมสาธุแม่เนาะแม่
เก้าหกสามหนึ่งสามห้า
ครับผม
สี่ล้านหนึ่งสิอยู่นำลูกคือใดบุ
<laughs>
แต่ว่าเป็น
อีกสี่ล้านอยู่น้ำลูกอีกสองล้านอยู่น้ำแม่ครับผมก็เป็นหกล้าน <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้
โอ้ครับ สดๆเลยครับเด้อนี่
อ่าคุณแม่ให้
คุณแม่จัน
อ่าหกตัวคือรางวัลที่หนึ่งพี่น้องชมเนี่ยเป็นรางวัลที่หนึ่งหกตัวกันได้ อ่า
พ่อปู่เฮาได้เว้าหยังอีกบ่ครับอยู่เทิงหลังม่านครับผม
บ่ได้เว้าเพิ่นบ่เว้าหยัง
โอ้เพิ่นมาเว้าเลยบ่แม่
บ่เว้าเลย
เพิ่นบ่เว้าจักคำนะ
ก็คือเพิ่นถิ่มกระดาษให้เลยแม่นบ่แม่
พิมพ์กระดาษแล้วมันก็ขี่ม้ามาเลย
ครับผม
อ๋อจ้ะ
เพิ่นก็บ่เหลียวหลังเด้ล่ะ
เพิ่นขี่ม้าขาวบ่แม่หรือ
โอ้
บ่ม้าดำ
มาดำมาดำโอ้
ม้าดำ
สีดำ
ครับแม่
จ้ะ
ครับผม
ม้าตัวบักใหญ่สูงพร้อมงามม้าเพิ่นน่ะงามอีหลี
อ๋อ ค่ะ
โอ้ตัวเลขก็งามๆเนาะ
จังว่าเล่นเลยสอนให้ปู่ฟังแล้วปู่ไปบิณฑบาต
ครับ
ปู่เพิ่นก็หัวยุ่มๆอยู่
ค่ะ
เก้าหก
ครับผม
เพิ่นก็ว่าเออ
สามหนึ่งสามห้าเด้อเอฟ
เพิ่นให้ละตัวนั้นว่าซั่นปู่เพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ
ซี เด้อ
อ๋อค่ะ
ก็สิถามปู่ก็อันฝันเห็นแล้วมันดีหรือมันร้ายจังซี่นะก็สิถามน่ะ
โอ้ครับผม
จ้ะ
ปู่เพิ่นไปบิณฑบาตใส่บาตรก็เลยถามปู่
สิบ่ฝันดีอยู่บ่แม่เพิ่นถิ่มรางวัลที่หนึ่งให้แหมแม่
ก็ว่าอยู่ ได้แน่ก็ใกล้
ครับถึงรางวัลที่หนึ่งให้ตั้งหกตัวเนาะ
ครับก็ได้
ครับผม
ค่ะ
เฮ็ดได้สร้างซอยปูเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาอยากได้ก็
เอาจะ
หาซื้อเอาเด้อค่ามันได้
เออ ขอใบ
ครับผม
จ้ะ
อันเขียนได้เด้อให้เพิ่นแล้วแล้ว
อ่านแม่นดีเนาะแม่เนาะ
เอาแล้วล่ะติ
อ่ะครับก่อน
ครับ
ให้เขียนเอาได้จ้าให้ให้ยายเขียนไหม ยายสิเขียนเอาเบิดนี่ล่ะ
ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นปู่บ่ครับผม
โอ้นี่บ่ นี่บ่โตเดียวเลยบ่เนี่ย
อันคุณคุณแม่จัน
อันนี้ตั้งหากนี่ตั้ง
อันแต่ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นปู่จักเทื่อบ่หรือเพิ่งฝันเห็น
เก้าหกสามหนึ่ง
บ่ฝัน
ครั้งแรก
สามห้า
ฝันเห็นขี่
เอา
อันนี้เป็นครั้งแรกบ่ครับคุณแม่ครับผม
ม้ากับเมียล่ะครั้งแรกนั่นล่ะ
อืมแม่บ่เคยฝันเนาะบ่เคยฝันเห็นปู่เนาะ เป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
ว่ามันคนละโลกโลกเดียว
แต่ว่าก็มาวัดประจำล่ะวะหั้งบ่ฝันเห็น
เออ
แฮ่งบ่ฝันเห็น
เพิ่นหั้งบ่ฝันเห็น
ครับผม
เพิ่นแม่นบ่แม่
อืมมาประจำอยู่
ฝันเห็นมื้อนั่นล่ะมื้อเฮ็ดอันนั้นล่ะ
ครับมือขอน่ะเนาะ
อ๋อ
มื้อขอล่ะ
ครับ
โอ้เมื่อฝันเห็นเมื่อเพิ่นสิขอพอดี
ปูเขาไปจิ้มใบให้ไปเปิด
มื้อขอ
เนาะแม่เนาะ
เบิ่งมันเป็นลอตเตอรี่
ขอได้สี่มื้อเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอได้สี่มื้อมื้อที่ห้าล่ะ
ก็เลยว่าอ่านเบิ่งเก้าหกสามหนึ่งสามห้าเพิ่นเลย
ฝันตีสี่ไหม
ครับ
ว่าเป็น
อืม
ทำพิธีขอขันหาอยู่ศาลพบ
เพิ่นนี่ล่ะเว้า
เจ้าปู่คำพันธ์นี่แหละเนาะ
อืมมื้อเราขอมื้อนั้น
แล้วก็ไปเพิ่นก็ไปหาในความฝัน
หลังหั้นล่ะหลังหลังสี่มื้อมื้อที่ห้าก็แม่น ก็เลยฝัน ซื้อเอาเด้อค่าบันไดเด้อ
อันคุณแม่เห็นตอนแรกเป็นไดรู้
ครับครับ
หาลอตเตอรี่อยู่นี่ล่ะ
มีความรู้สึกดีใจหรือว่า
เอาก็
แต่ก่อน
ตื่นเต้นแบบว่าเห็นเห็นปู่
ดีแล้วเนาะ เอาก็ยังว่าปู่ถิ่มให้แล้วก็ไปเอามาเบิ่งแล้วเห็นแล้วก็ถือเข้าในเรือนตั่ว
อืม
ครับ
โอ้ถือเขาในเฮียนเลย
ก็ถือเข้าในเรือนเวินๆล่ะเนาะปู่เพิ่นก็
บ่เคยฝัน
โอ้แสดงว่าคุณแม่รับเอาได้ได้ตัวนี้
ปู่เพิ่นก็มาวัดเพิ่
เพิ่นก็ฝันว่า
คุณแม่
นแหล้ว
เพิ่นถูกลอตเตอรี่ว่าซั่น
ปู่เพิ่นก็เข้าวัดตั่วบัดนี้
โอ้
เออแสดงว่าแม่หมานทุกงวดบ่ค่ะแม่
อืม
เออ
ยายอัน
อันปู่มีบริวารบ่ครับ มีมีมีบริวารนำไปบ่มี
บ่บ่มีมีปู่ไปผู้เดียว
มีมีองค์เดียวเลยมี
มีผู้เดียว
มีแต่ปู่กับกับม้าเนาะ
มีแต่ปู่ มีแต่ปู่กับม้าล่ะ
ครับ
ขี่เวินๆไป <laughs> ก็เหลียวเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะ
นี่จังติดกัน
ครับ
ครับผม
ก็ยืนเหลียวเบิ่งอยู่หน้าบ้านน่ะเนาะมันก็ไกลไปหั่นนี่
ครับ
อืม
ว่ามันเพิ่นสิเข้าในบ้านเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็กลับมาคือเก่า
ครับผม
ครับ
กลับมาก็จั่งว่าเพิ่นได้ถิ่มอันนี้ล่ะให้ก็เลยได้
อืม ครับผม
อันนี้ล่ะผู้เว้าให้ฟังนี่เด้ ผู้ที่แรกกับปู่แล้วผู้ที่สองก็ยายอันนี้
โตเลยล่ะ
ครับผม
เอามา
ยาย
อ๋อ
มาหมายถึงปู่ไปหายาย
เสิร์ช
บ่เพิ่นเว้าความฝันให้ฟัง
บ่อันยายนะความฝันให้ยายเสิร์ชฟังผู้แรก
อ๋อครับผมครับ
โอ
ผู้แรก้ผู้แรก
ผู้แรกเว้าความฝันให้ผู้แรก
คือแก้คำฝันให้ยายฟังก่อนผู้แรกเนาะ
แก้ให้ปู่แล้วจั่งมาแก้ให้ยายนี่ฟัง
ครับผม
เอาจับอัน
ก็เลยบอกให้เลาเขียนเอานะ
จับกระดาษให้ช่องที่บ่ทันได้เห็นแหน่พี่น้อง
เขียน เขียน
เอฟ ซี บ่ทันได้เห็นก็มีเอาครับผม
เออจับไหมแม่
เอาหมุนไปทั้งซ้าย
จับ
แคปหน้าจอมึงนะครับเด้อเอฟ
ทั้งขวาครับผม
ซี เลขแม่จันเนาะครับเนาะ
ครับแม่ครับ
ได้ฮอดหกตัวเลย
คุณแม่จันได้มาเก้าหกสามหนึ่งสามห้าท่านผู้ชม
เอา
หกตัว
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี ทุกช่องเด้อแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อเอาพ่อหาท่านดูดอกที่ลอตเตอรี่หรือสิเบิดละวูบานนี่
ครับเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
หาไสก็บ่ได้แหม
อื
<laughs> ครับเอาเอาโทษโทษ
ม
เอานะครับผม
ได้ใบเดียว
ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณคุณแม่จันเด้
ครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ
ครับคร
อค่ะ
ครับผมครับผม
ับส่งมาน้ำกันนะแม่เด้อครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของคุณแม่จันนะครับ ฝันแม่นฝันคักแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ฝันว่าปู่คำพันธ์ที่ศักดิ์สิทธิ์สังสิงสถิตอยู่ในพี่น้องเขาไปบอกในความฝันนิมิตฝันคุณแม่จันนะครับขี่ม้าดำเข้าไปหาคุณแม่นะครับ
โดนเติบแน่เลยเด้
อืม
มาท่านนั้นเพิ่นกำลังให้พร
แล้วก็พี่น้องเข้ากับพิจารณาตัวเลขเด้อครับเด้อหกตัวเลยพี่น้องครับ กับแนวทางตัวเลขหกตัวเลยนะครับเอาสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคนในวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ